วันนี้เราจะพามาที่ร้านญวนญี พระราม 5 ครับ เจ้าของสูตรแหนมเนืองที่มีรสชาติอันโดดเด่น จนกลายเป็นสินค้า OTOP จังหวัดนนทบุรี ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรค จนดำเนินกิจการมาได้ถึง 14 ปีด้วยกัน และประสบความสำเร็จจนเกิดการขยับขยายร้าน วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพลอยครับเจ้าของร้านอาหารญวนญี ว่าเธอมีเคล็ดลับอะไรในการบริหารร้านอาหารที่เริ่มต้นจากศูนย์ให้เติบโตจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ คุณพลอยจบสัตวแพทย์มา แต่ว่ามาเปิดร้านอาหารตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 14 แล้วอยากจะถามว่าทำไมเราจบสัตวแพทย์มาแต่ว่ามาเปิดร้านอาหารครับ
คืออาชีพสัตวแพทย์พลอยก็ชอบ แต่ใจส่วนตัวคือชอบทานอาหาร ชอบไปทานตามร้านนั้นร้านนี้ ถ้าเปิดร้านเองอะนะคะ เราอาจจะได้ทำอาหารหลากหลาย แล้วเราก็กินอย่างที่เราชอบจริง ๆ เลย
ครับ
เสร็จแล้วไม่พอเรายังสามารถส่งต่ออาหารที่เราคิดว่าอร่อยเนี่ยให้กับคนอื่นได้ โดยการที่เปิดร้านอาหารแล้วเขาก็ได้ทานอาหารของเราอะ
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามีร้านอาหารเวียดนามหลากหลายมาก แล้วญวนญีแตกต่างกับร้านอื่นยังไงครับ
ในเรื่องความใส่ใจในการทำเนี่ยอาจจะไม่แตกต่างกันแต่ว่าพลอยเนี่ยทำสูตรให้เป็นฟิวชั่นคือสามารถทานได้แบบที่คนไทยชอบนะคะ
ครับ
แล้วก็การเลือกวัตถุดิบเนี่ยพลอยใช้วัตถุดิบที่สดสะอาดและใหม่จริงๆ และรสชาติก็คือมีการปรับแล้วว่าทุกๆคนที่ทานเนี่ยก็จะอร่อยกับเมนูต่างๆที่พลอยทำค่ะเมนูที่เป็น
ครับ
signature ของที่ร้านเลย
ครับ
แล้วก็ทุกๆคนมาเนี่ยอยากให้ลองเลยนะคะ ก็คือแหนมเนือง เพราะว่าแหนมเนืองนี้เราผลิตทั้งหมูแล้วก็น้ำจิ้มเอง เป็นสูตรของเรา 100% เลยนะคะ ส่วนอาหารอย่างอื่น อย่างเช่นข้าวผัดโป๊แตกเนี่ยค่ะก็เป็น signature ทางด้านข้าวผัดเหมือนกัน เพราะว่ามีรสชาติจัดจ้าน แล้วก็เต็มไปด้วยเครื่องสมุนไพรแล้วก็ซีฟู้ดค่ะ
ปีนี้ก็ครบ 14 ปีละ แต่ว่า 4 ปีที่ผ่านมาเราเจอโควิดไป ตอนนั้นต้องบอกว่าร้านอาหารเป็นหนึ่งธุรกิจที่โดนผลกระทบหนักมาก เราวิธีการปรับตัวยังไงบ้างครับ
โดนมากเลยนะคะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงเนี่ยสั่งห้ามงดจำหน่ายคือแบบนั่งทานในร้านใช่ไหมคะ
ใช่
คราวนี้เพื่อความแบบคงอยู่ต่อไปของร้านอาหารเราเนาะ เราก็เลยต้องแบบหาลู่ทางนะคะ ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือช่องทาง Delivery คือจัดจำหน่ายออกนอกร้าน
ครับ
เราก็จะต้องมาเลือกว่าเวลาที่เราแบบใส่อาหารลงไปให้ถึงมือลูกค้าเพื่อความสดสะอาดและใหม่แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนทานที่ร้านเนี่ยเราจะต้องใช้แพ็กเกจแบบไหนอะค่ะทำยังไงถึงจะถึงมือลูกค้าได้แบบอร่อยที่สุดยังคงความอร่อยอยู่
ครับ คือเหมือนว่าเราเสิร์ฟเป็นจานอยู่หน้าร้านกับไปเสิร์ฟผ่านกล่องเนี่ยไปถึงมือลูกค้าเนี่ยมันต้องเหมือนกัน
จะต้องไม่เพี้ยนจะต้องไม่เพี้ยนค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ยากมากไหนๆก็พูดถึง packaging แล้วนี่คือ packaging ที่เราใช้ส่งให้กับลูกค้าจริงๆ
จริงๆเลยค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
สิ่งที่เราเลือกอะครับเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง
ลองมาหลายอย่างหลายยี่ห้อเลยนะคะเสร็จแล้วว่ามีวันหนึ่งว่าพลอยไปเจอแพคเกจจิ้งอันเนี้ยแล้วพลอยก็ลองเสี่ยงเลยเรียกว่าไงละกันเสี่ยงซื้อมาเห็นแล้วถูกใจพลอยเลือกมาใช้ปรากฏว่าแล้วสุดท้ายถูกใจจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยพลอยก็เริ่มคิดว่าถ้าอย่างนั้นถ้าพลอยสั่งแบบ
ครับ
ล็อตใหญ่ๆอะค่ะพลอยใช้เยอะพลอยจะสั่งยังไงพลอยก็เริ่ม search
ครับ
เริ่ม search หาเลยว่ากล่องอันเนี้ยจริงๆแล้วแบบยี่ห้ออะไรใครผลิตแล้วมีจัดจำหน่ายที่ไหนปรากฏว่าใช่พลอยไป
อ๋อเหรอ
search เลยในอินเทอร์เน็ตแล้วปรากฏว่าพลอยเจอในเว็บว่าคือ doozyonline.com ปุ๊บพลอยก็เลยเข้าไปดูเลย
ครับ
ในนั้นก็จะมีแบบ packaging ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายแล้วก็ติ๊กง่ายมากว่าเราจะเลือกอะไรขนาดบรรจุภัณฑ์กี่มิลลิลิตรพลอยไปดูข้อดีของผลิตภัณฑ์ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์นี้
ครับ
คือหนึ่งคือเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ดูขาวสะอาด
อ่าจริงจริงจริง
เหมาะกับการที่แบบว่าใส่อาหารอะไรก็ดูน่ากินใช่ป่ะคะ
ดูคลีนแหละ
ดู clean คือไม่ว่าเขาจะใส่อะไรอย่างเงี้ยนานเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันไม่มีการรั่วการซึม
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นแบบที่ปิดที่คือล็อกปุ๊บเนี่ยล็อกจริงๆมั่นใจว่าการ Delivery ไปถึงลูกค้าไม่มีการหกแน่นอนและที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากล่องเนี่ยมันมีเห็นไหมคะความพิเศษก็คือ
เพราะมันคืออะไรอ่ะมันจะเป็น
มันจะมีช่องที่เราสามารถกดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นช่องที่แบบระบายความร้อนซึ่งข้อดีคืออย่างเช่นพลอยเสิร์ฟข้าวผัดเนี่ย
อ๋อ ครับ
ปกติมันจะมีไอน้ำเกิดใช่ไหมแล้วถ้าเราปิดสนิทหมดเลยเนี่ยไอน้ำมันจะเกาะแล้วหยดน้ำสุดท้ายมันก็จะลงไปในอาหารของเรา
รสชาติก็จะไม่เหมือนเดิม
ก็เพี้ยนแล้วไม่อร่อย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะดีมากและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมเหมือนมีคนช่วย remind พลอยอ่ะคือ
ยังไงครับ
Doozy Online อ่ะ remind พลอยตลอดว่าตอนนี้ที่ร้านกล่องใกล้จะหมดหรือยังคะอ๋อมีเจ้าหน้าที่คอยโทรมาถามพลอยด้วยทำให้แบบบางทีพลอยวุ่นอย่างอื่นใช่ป่ะคะก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวพลอยไปดูสต็อกซิว่าหมดหรือยังเนี่ยต้องขอบคุณเขาและระยะเวลาการจัดส่งคือแบบในกรุงเทพปริมณฑลมันเร็วมากคือภายในประมาณ2วันเองอ่ะพลอยได้ของแล้วอะ
อ๋อเข้าใจละ อืม ครับ ผมเชื่อเลยว่าถ้าใครดูตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้อยากจะมาทานร้านญวนญีอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้มีสาขาที่ไหนอย่างไรกันบ้างรวมถึง Delivery สามารถสั่งยังไงได้บ้างครับ
ตอนนี้ญวนญีของเรานะคะตั้งอยู่ที่ใกล้สะพานพระราม 5 นะคะเป็นสาขาหลักที่สามารถนั่งทานได้มีดนตรีสดให้ฟังทุกวันนะคะนอกจากนั้นยังมี kiosk นะคะที่จัดจำหน่ายเฉพาะแหนมเนืองนะคะที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะอยู่ตรงตลาดนัดอย.แล้วก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.กรีนออโต้แยกบางคูด้วยค่ะที่สามารถสั่งได้นี่คือแหนมเนืองที่เรียกว่า ready to eat นะคะอยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวพลอยเปิดให้ดู
ได้ได้ได้อันนี้นะครับทุกคน
ว่า ที่เราบอกว่าเราผลิตเองทั้งหมดเนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยรับประทานได้สะดวกใช่ไหมคะเราก็เลยคิดเป็นแพ็กเกจ Delivery ขึ้นมาก็จะมีชุดผัก ที่ล้างสะอาดเรียบร้อยพร้อมรับประทานคือกลับไปไม่ต้องล้างแล้วนะคะเปิดจากถุงซิปเนี่ยหยิบออกมารับประทานได้เลย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพลอยมากเลยนะครับที่ได้มาแชร์ทั้งใน part ของการทำธุรกิจแล้วก็วิธีการ เลือก packaging ต่างๆที่ผมว่าอันนี้มันเป็นจุดที่สำคัญมากสำหรับการส่ง Delivery ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณพาร์ทสวัสดีค่ะ
และขอบคุณสำหรับแหนมเนือง Delivery กลับบ้านด้วยนะครับ